เมื่อเราสร้าง API ของ Logout เสร็จแล้วเราก็ไปที่คลาสตัว JWT Authentication Filter เดี๋ยวเราไปเพิ่มนิดนึงนะ เราจะไปใช้ไอ้ฟังก์ชัน check blacklist ตรงนี้นะ ผมจะเช็คก่อนที่จะเช็คว่ามันหมดอายุหรือยังนะ ตรงนี้ไปเรียก blacklist ออกมาก่อนประกาศตัวแปรก่อน token blacklist util ประกาศเป็น final ไว้เลยใช้ underscore token นี่ผมก็มาเรียกเช็คว่ามัน blacklist หรือเปล่านะถ้าเป็น blacklist ผมก็เช็ค if ไป if มาครอบมัน ก็ให้หยุดการทำงาน return ออกไปเลย ไม่วิ่งไปต่อ แต่ว่าผมจะ set response ให้มันด้วยตรงนี้ ตั้งแต่บรรทัดที่ 42ถึง53 นะ ผมก็จะ set response ให้มันเป็น UTF-8 นะ encoding แล้วก็เป็น JSON ให้มัน return ไปเป็น type JSON แล้วก็ให้เป็น HTTP status เป็น 401 นะ อะไรประมาณนี้โทเค็นหมดอายุ เดี๋ยวเราลอง run แล้วก็ไปลอง test ดูว่ามันได้ผลไหม localhost นี่ลิงก์นี้เราลองไป login ก่อนอ๋อโอเค ผมลืมตั้งชื่อนะ เดี๋ยวขอตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อให้ method ก่อนนี่ตรงนี้ตั้งชื่อว่า logout refresh ใหม่ นี่ได้แล้ว เราลองยิงผ่าน Postman ดีกว่า ลอง login ก่อน login แล้วก็ body เป็น raw แล้วก็เลือกเป็น JSON แล้วก็โยน 2 ตัวนี้เข้าไปโอเคนี่ user เหมา password เหมาเหมือนกัน login ปึ้ง อ่ะ header ไม่มี อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร เอาติ๊กออกไปก่อนตัวนี้ลบไปเลย โอเค ยิง อ่ะ ยิงมาปุ๊บ เข้ามา login ถ้าสำเร็จก็จะได้โทเค็นเนาะ นี่เราเอาโทเค็นนี้ไปใช้ตอน logout ลองไปยิงเส้นอื่นดูก่อนสมมติผมกำหนดให้เส้นนี้ใช่ไหมนี่เส้น get doc activity ต้อง login ถึงจะยิงได้นะ โอเค ผมก็ login ไปแล้ว ทีนี้ผมก็ต้องเอาไอตัว bearer ตัวนี้ไปใช้ ผมไปที่นี้ แล้วผมใส่เข้าไปใหม่ปึ๊บ แล้วผมลอง send ปึ๊บตรงนี้เอาออกก่อนผมดักไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ ยิงแล้วได้ 403 นะทำไมโทเค็นเราผิดเหรอ login สำเร็จ ขอหาสาเหตุก่อน อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว นี่ ที่ไฟล์นี้ security config ผมเผลอไปบอกว่ามันต้องเป็น role admin เท่านั้นนะ ถึงจะใช้งานได้นะ โอเค งั้นผมคอมเมนต์ในนี้ไปก่อน โอเค ยิงใหม่ต้องได้แล้วนะ นี่ได้ resource กลับมาแล้ว ได้ JSON กลับมา ทีนี้เดี๋ยวผมลอง logout ถ้าผม logout เนี่ย ไอตัวโทเค็นต้องติดแบ็คลิสต์นะ แล้วพอมายิงอันเนี้ย ต้องใช้งานไม่ได้แหละ ผม logout ก่อน ยิง logout ทีนี้ logout ต้องการตัวนี้ด้วย ต้องการ header ตัวนี้ เดี๋ยวเราก่อนจะยิงเราเอาไปเซตก่อน header Set tab ของเดิมไป โอเค ทีนี้ลองยิง logout ดู ปึ้ม ปึ๊บ มันก็จะบอกว่า ออกจากระบบสำเร็จ ทีนี้ เราลองไปยิงตัวข้อมูลกิจกรรมของหมาใหม่นะ send ปึ๊บ มันก็จะวิ่งมาเจอที่ ฟิลเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมาเจอฟังก์ชันที่เราเขียนไว้ส่งโทเค็นไป ทีนี้เข้าไปดู นี่มันก็จะเอาโทเค็นไป get ค่า expire date ออกมาใช่ไหมเหลือกี่millisecond เนี่ยถึงจะหมดไม่รู้ก็ข้ามไป ทีนี้เอามาเช็คนะ ว่าเวลาณปัจจุบันเนี่ยมันเลย expire date time ไปหรือยังนะ ถ้าเลยแล้วทำยังไง ถ้าเลยแล้วก็คือให้ลบโทเค็นออกจาก blacklist ใช่ไหม ตอนนี้มันมีที่ยัดเข้าไปก็คือตัวนี้ถูกไหม ที่เรา logout เมื่อกี้มันก็จะยัดเข้าไปหนึ่งอัน ทีนี้มันบอกว่าเวลาเรายังไม่เลยเพราะว่า เมื่อกี้เราออกโทเค็นมา 15 นาที ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึง 15 นาที ก็เลยข้ามไป ข้ามไปปุ๊บทีนี้ พอข้ามปุ๊บไปเจอ return to ก็เท่ากับ ติด blacklist แล้ว เพราะว่า เรามีการ set token เข้าไปไง set token เข้าไปตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ แล้วพอมัน get ออกมาแล้วมันได้ ถ้ามันได้ก็แสดงว่ามีอยู่ใน blacklist ก็ ถ้าไม่เข้า logic นี้ก็ข้ามไปเลย ก็ return เป็น true ก็เลยได้เป็นติด blacklist ทีนี้พอติด blacklist ก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ เนี่ยมา set response บึ้งแล้วก็ return ออกไป ทีนี้มันก็จะได้ response เป็นแบบนี้ คุณก็ไม่สามารถใช้งานโทเค็นนี้ได้แล้ว เพราะว่าโทเค็นติด blacklist ไปแล้ว ถูกไหมโอเค พอจะเข้าใจนะ ทีนี้ถ้าเราจะ test หมดเวลาเราต้องมารอ 15 นาทีนะ เดี๋ยวผมปรับให้มันเหลือ 1 นาทีดีกว่า มันจะได้ test ง่ายๆ ผมปิดโปรแกรม พอปิดโปรแกรมปุ๊บอะเวลาเราเปิดขึ้นมาใหม่อะ ไอตัว blacklist ตัวเนี้ยมันจะไม่มีค่าอะไรเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ใน memory นะ พอเราปิดโปรแกรมมันก็จะเคลียร์ memory ทิ้ง ตรงนี้ก็จะหายหมด อ่ะ อันนี้ก็คือข้อเสียของมันที่เคยบอกข้างต้นนะ พวกระบบใหญ่ๆเขาถึงไปใช้พวก Redis มาเก็บอะไรพวกนี้เนาะ โอเค ทีนี้ผมลองปรับโทเค็นตอน login ที่มันออกให้นะ ตรงนี้ 15 นาทีผมลองเปลี่ยนเป็น 1 นาทีนะ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ลอง run ใหม่ เดี๋ยวลอง login ใหม่อีกรอบ ไปเส้น login ตัวนี้ login ปึ้ง อ่ะสำเร็จนะ ได้โทเค็นมาตอนนี้ ทีนี้เราก็เอาโทเค็นไปลองใช้ยิง อ่ะเดี๋ยวลองยิงอันเดิมดูก่อน ลองยิงอันเดิม เห็นไหมอันเดิมยิงได้แล้ว เพราะว่าพอเราปิดแอปไปไอตัว blacklist เรามันเคลียร์ไปแล้วไง อย่างที่ผมบอกอ่ะทีนี้ผมไม่เอา ผมเปลี่ยนอันใหม่ จะได้แค่1นาที นี้ลองยิง ลองยิงปุ๊บก็ได้เหมือนกันใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวลองรอ 1 นาทีดู อันนี้เดี๋ยวเราจะ test เคสนี้เนาะเคสที่บอกว่า Login เสร็จรอให้โทเค็นหมดอายุ แล้วดูซิว่าจะได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะมีอีกเคสหนึ่งก็คือ Login เสร็จ Logout Logout เสร็จยิง API กิจกรรมของหมา แล้วพอยิงเสร็จดูว่าได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วเสร็จแล้วรอจนกว่าโทเค็นจะหมดอายุ แล้วลองยิง API หมาอีกที น่าจะครบแล้ว 1 นาที ทีนี้เดี๋ยวผมลองยิงเคสนี้นะ ผมลองยิง API กิจกรรมของหมา ยิงปึ้งนะเกิดอะไรขึ้น ก็จะวิ่งเข้ามาฟิลเตอร์ก่อนใช่ไหม ทีนี้ก็จะไปเช็คใน token blacklist ไปเช็คปุ๊บ ไปดึงออกมา ดึงออกมาปุ๊บเป็น null เพราะว่าเรายังไม่เคย logout มันก็เลยไม่มีอะไรเก็บอยู่ในตัวที่เป็น blacklist เลยถูกไหม พอยิงออกมาเป็น null ปุ๊บ ก็ return ว่าไม่ใช่ blacklist พอไม่ใช่ blacklist ปุ๊บเป็นไงก็ข้ามไป ข้ามไปปุ๊บทีนี้ไปเจอฟังก์ชัน check signature valid นะ ฟังก์ชันนี้ทำอะไร ก็คือตัว JWT เนี้ยที่มันจะทำให้ก็คือมันจะเช็คว่า ไอตัวโทเค็นเราถูกต้องไม่ได้ถูกการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็หมดอายุหรือยัง มันจะทำให้ 2 อย่าง ทีนี้อ่ะลองดู เห็นไหม พอมันหมดอายุปุ๊บ มันจะวิ่งเข้าไป มันจะติด catch อย่างนี้ ติด error มันจะวิ่งเข้าไปว่าพอ catch ปุ๊บผมก็ให้มัน return false พอ false ปุ๊บ ก็ไม่เข้าตรงนี้ พอไม่เข้าตรงนี้ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ Login อยู่นะ ก็ทำ process ต่อไป มันก็จะติด access deny แบบนี้เห็นไหม นี่มันก็จะบอกว่าสิทธิ์ไม่เพียงพอ ก็คือโทเค็นเราหมดอายุไปแล้ว โอเค อันนี้ทำงานถูกต้อง ทีนี้เราต่อไปเรามา test เคสนี้บ้าง เดี๋ยวเราจะ Login เดี๋ยวผม เอาไว้ 2 นาทีดีกว่า ผมเปลี่ยนใหม่ 1 นาทีเดี๋ยวเร็วไปเดี๋ยวทำไม่ทัน ผมเพิ่มเวลาเป็น 2 นาที นี่ แล้วเดี๋ยวผมลอง run ผมยิง Login ใหม่นะ ปุ๊บ ผมก็จะได้โทเค็นใหม่มา นี่เอาโทเค็นใหม่ไปใช้ ตอนยิงกิจกรรมของหมาตัวนี้ ปึ๊บ แล้วลองยิงดู ปึ๊บ ได้ถูกไหม ได้ปุ๊บ ทีนี้เราลอง logout ตาม step นะ เอาโทเค็น มาใช้ด้วย นี่ แล้วลองยิง logout ปึ๊บ ก็วิ่งไปที่ logout ระบบก็จะบอกกลับมาว่าออกจากระบบสำเร็จ ทีนี้เราลองรอให้หมดอายุก็ได้ตาม step ที่เคสนะ เดี๋ยวเคสต่อไปเราลองยิงอีกที แล้วค่อยรอให้หมดจะเกิดอะไรขึ้นสลับกัน จะ test อีกที เดี๋ยวรอไปสัก 46 โอเค น่าจะครบได้แล้ว ลองยิงนะ ปึ้ง อ่ะ แล้วเรามาดูเข้าไป ฟังก์ชันนี้ ทีนี้ get token มา นี่ ก็จะได้ วันหมดอายุมาใช่ไหม ทีนี้ก็มาเช็คว่าไอ้วันหมดอายุเนี่ยมันเลยไปหรือยังนะ ถ้า เลยไปแล้วทำไง นี่เลยไปแล้วมันก็จะลบโทเค็นออกจากแบ็คลิสต์นะ แต่ตะกี้เรา logout ไปแล้วมันก็แบ็คลิสต์โดนยัดเข้าไปแล้ว พอลบออกปุ๊บให้ return เป็น false ทีนี้ return เป็น false ปุ๊บ ไปเจอ method ด้านล่าง เกิดอะไรขึ้น มันก็จะไปเช็ค พอมันไปเช็คปุ๊บ มันหมดอายุจริง มันก็จะ return false เหมือนกัน ก็ทำให้ยิงไม่ได้สิทธิ์ไม่เพียงพอเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เคสนี้ทำงานถูกต้องนะ ใช้งานไม่ได้แล้ว ทีนี้เราลอง test อีกอันหนึ่งก็คือ Login เสร็จ แล้วเรายิง Logout Logout เสร็จไปยิงกิจกรรมของหมา แล้วรอให้โทเค็นหมดอายุนะผมว่าน่าจะได้ผลเหมือนกันอยู่แล้ว แต่แค่อยากลองหลายๆเคส ยิง Login ปึ้ง ได้โทเค็นใหม่ เอาโทเค็นใหม่ไปใส่ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ลองยิงอีกทีนี่ก็จะได้ข้อมูล ได้ข้อมูลปุ๊บ เราไปลอง Logout แล้วก็ยิงอีกที เอาโทเค็นมาใส่ก่อน ก็ลอง Logout โอเค นี่ออกจากระบบสำเร็จ แล้วก็ลองยิงกิจกรรมหมาอีกทีหนึ่ง ยิงตึงปึ๊บ วิ่งเข้าไป โอเค อ่ะ เจอว่าติดแบ็คลิสต์ก็จะ return คำว่าโทเค็นไม่สามารถใช้งานได้แล้ว โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรารอให้โทเค็นหมดอายุนะ 52 เดี๋ยวมาลองยิงอีกทีหนึ่ง52 แล้ว เดี๋ยวผมลองยิงตึ๊บก็จะมาเข้าอันนี้ ทีนี้ยิงออก get ออกมา ทีนี้เช็คว่าหมดอายุยังถ้าหมดอายุปุ๊บก็จะ remove blacklist ออกไป ก็ return false แล้วพอไปโดนข้างล่างก็ไปโดนเช็ค แล้วก็เป็นใช้งานไม่ได้ ก็จะเป็นสิทธิ์ไม่เพียงพอ โอเค แสดงว่า logout เราทำงาน โอเคแล้ว เดี๋ยวต่อไปเหลือ refresh token พอโทเค็นเราหมดอายุใช่ไหม เราก็ต้องยิงเพื่อไปขอโทเค็นอีกที แล้วเอาโทเค็นใหม่ที่ได้มาใช้ประมาณนี้ เพราะว่าไอตัว refresh token เรามีอายุ 7 วันไง เรามีสิทธิ์ไปขอใหม่โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาสร้าง method refresh token กันนะครับ ก็ผมจะสร้างเป็น post เหมือนเดิมนะ ก็พิมพ์ไป post mapping แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น refresh parameter นี้ผมจะรับ 2 ตัว แต่ผมจะรับเป็น http servlet request กับ response นะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง http servlet response โอเค ก็อันดับแรกเลย return เป็น response empty ไปก่อน ตรงนี้ด้วย ใส่เป็น custom response ของเราก็ได้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เป็น true โอเค ใส่ตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วก็อันดับแรกเราก็ต้องดึงตัว refresh token จาก cookie ไปก่อน เพราะว่าตอนที่เรา Login เนี่ยเรามีการเซตใส่ cookie ไว้นะ จะเป็น header ตรงนี้ มันจะอยู่ใน header ตรงนี้ เวลาเรา Login เนี่ย ถ้าเราไปดูนะ แล้วเรายิงสำเร็จใช่ไหม แล้วเราไปดูที่คุกกี้ อันนี้มันไม่มีนะ เดี๋ยวเราลองยิงใหม่ ลอง run กัน ก็ลองยิงดู เราก็ไปดูตรง header มันจะมี key ตัวหนึ่งนะ ที่ชื่อว่า set cookie เนี่ยเราเซตไว้ ทีเนี้ยมันก็จะมี value เป็น refresh token นี่ แล้วก็มี max age เป็น 7 วันที่เราเซตไว้นะ expire วันอาทิตย์อะไรเนี่ยก็ว่าไปเห็นไหม01 June ตามนี้เลย ทีเนี้ยไอตัว client อ่ะ เวลาเขาจะ refresh token เขาต้องหยิบค่านี้ส่งมาให้เรา เราก็เลยต้องมารับ ทีนี้เดี๋ยวเขียน code รับกัน ใช้คำสั่งนี้เลย request get cookie แล้วผมก็จะเอามาใส่ตัวแปร cookie ที่เป็น array ไว้อย่างนี้เดี๋ยว import มา import มาจากต้องไปดูนะว่ามัน import จากอะไร ไปดูข้างบน cookie อ๋อ มันใช้แพ็กเกจนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราใช้แพ็กเกจเดียวกับมัน ผมเข้าไปดูโดยการ control ค้างแล้วจิ้มเข้าไปนะ คลิกเข้าไป import ตัวนี้มาปึ้งเนี่ยก็จะใช้งานได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดึงค่าออกมา เรามาเช็คก่อนคุกกี้ที่เราดึงออกมาเนี่ยไม่ null นะ ถ้าเกิดเท่ากับ null ทำไง เท่ากับ null ผมก็จะ return 401 ออกไปเลย แล้วบอกว่าไม่พบคุกกี้โอเคต่อไปผมก็จะดึงค่า refresh token จาก cookie array ตัวนี้ ใช้คำสั่งนี้ บรรทัดที่ 118 ถึง 122 ก็คือรับเป็น array ใช่ไหมมันเป็น array เราก็ต้องใช้คำสั่งนี้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวมันไม่มีผม import มาจาก java util แล้วมันก็จะดึงเนี่ย filter นะ จะดึงที่เป็นตัว key refresh token ออกมา ก็คือตัวนี้ มันก็จะได้ value นี้ออกมา อะไรประมาณนี้ get value find first เจอไหม ถ้าเจอก็เอามา ถ้าไม่เจอก็จะเป็น null ค่า string นี้ก็จะเป็น null นะ or else เนี่ยเขียนอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะมาเช็ค นี่ ก็คือบรรทัด 116 ถึง 120 นะ ก็จะเช็คก่อนไอ้ refresh token เนี้ยเป็น null ไหมถ้าเป็น null หรือว่า token ตัวเนี้ยหมดอายุหรือว่าถูกเปลี่ยนแปลงไหมหรือ expire ไหมจริง ๆ อันนี้เราไม่ต้องใช้เพราะว่าเอาแค่นี้ก็พอ ฟังก์ชันนี้มันเช็คทั้ง 2 อย่างให้เราแล้ว ทั้งหมดอายุแล้วถูกปลอมแปลงใช้แค่นี้พอ ถ้าเกิดว่าคุกกี้ไม่ถูกส่งมาหรือถูกปลอมแปลงก็จะ return เป็น refresh token ไม่ถูกต้องหรือหมดอายุอะไรประมาณนี้ เตือนออกไปเป็น 401 นะ ทีนี้เราก็จะใช้คำสั่งนี้ 121 กับ 122 นะ 121 ก็คือเป็นการดึง username ที่อยู่ใน refresh token เนี่ยแล้วทีนี้เราก็จะเอา username เนี่ยไปค้นหาข้อมูลใน table staff ของเรานะ ที่เราเขียน code ไว้ ก็จะได้เป็นออกมา row หนึ่งนี่เราจะมาใช้ต่อนี่ใส่ตัวแปร staff ไว้ นี้เราก็จะมาทำอย่างนี้ บรรทัดที่ 124 ถึง 127 นะ ก็คือเราจะเช็คว่าไอ้ refresh token เนี่ยที่เขาส่งมาเนี่ยกับ refresh token ที่เราเก็บไว้ใน database ของเราเนี่ยที่อยู่ใน user เหมาที่เรา login เนี่ยใช้คำสั่งนี้ Equal ก็คือเท่ากันไหม ถ้าเติมตกใจไปข้างหน้าก็แปลว่าไม่เท่ากัน มันจะสลับเงื่อนไขกัน พอไม่เท่ากันปุ๊บ ก็ให้ return ว่า refresh token ไม่ถูกต้องประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปถ้าเกิดมันผ่านหมดนะ ผ่านเงื่อนไขตอนดักตรงนี้หมด เราก็จะ generate access token ให้เขาใหม่ เราก็จะใช้ฟังก์ชันตัวนี้แหละที่เราเคยเขียนไว้นะ generate token ที่อยู่ใน นี่ตัวนี้ แล้วเราก็จะใส่ นาทีเป็น 15 ทีนะ แต่ตอนนี้ผมเอาไว้ test ผมก็เลยใส่ไป 1 ทีนี้เดี๋ยวเรามา test ใส่สัก 2 ดีกว่า เรามา test กันว่ามันจะ refresh แล้วได้จริงไหม ทีนี้เราก็เอา new token นี้ return กลับไปให้ client เขาใช้นะนี่ message ผมอาจจะเขียนว่า refresh access token สำเร็จ แล้ว data ผมก็จะ return เป็น access token กลับไป ผมจะใช้ map of ผมก็จะใส่ key เป็น access token ก็ value ก็เป็นตัวแปรนี้เข้าไป อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ ลอง run ดู สิ่งที่ผมจะลอง test นะ ผมก็จะยิง API แล้วรอให้โทเค็นมันหมดอายุ หรือว่า logout แล้วติด blacklist ก็ได้รอให้หมดอายุก่อนดีกว่า login เปลี่ยนเคสกันยิง API กับกิจกรรมหมา แล้วก็ รอให้หมดอายุ แล้วก็พอรอให้หมดอายุเสร็จแล้วลองยิงอีกที ยิงเสร็จแล้วก็ ไปยิง refresh token แล้วพอยิง refresh token เสร็จยิงกิจกรรมหมาอีกทีหนึ่ง แล้วดูซิจะได้ผลลัพธ์ประมาณไหน ทีนี้เรามาลองเคสที่ 2 นะ ก็จะเป็น login เสร็จยิงกิจกรรมหมาเสร็จนะ แล้วก็ logout logout เสร็จ ยิงกิจกรรมหมาใหม่ แล้วก็ลองยิง refresh token แล้วก็ยิงอีกทีหนึ่งโอเค 2 เคส เรามาเริ่มกันไปที่ Postman เนาะ refresh ใหม่ทีหนึ่งไปยิง login ก่อน แล้วก็ยิงกิจกรรมของหมา login ปึ้งแล้วก็จะได้โทเค็นมา อันนี้ เอาโทเค็นนี้ไปใช้ ลองยิงดู ยิงปุ๊บ ก็ได้ออกมา ทีนี้เดี๋ยวเรารอให้หมดอายุนะ ลองยิง API กิจกรรมหมาอีกทีนะ ปึ้ง ก็จะหมดอายุ พอหมดอายุเสร็จทีนี้ผมลอง refresh token ดู ผมไป debug ที่ API เส้น refresh ก่อน นี่ตรงนี้ ลอง refresh สร้างมาอีกเส้นหนึ่ง เป็นโพสก็ refresh นี่ อ่ะลองยิง นี่ยิงเข้าไปปุ๊บ get cookie อ่ะได้มา row หนึ่งนะเห็นไหมก็จะได้ value มาแบบนี้ ได้มาปุ๊บไม่เท่ากับ null ทีนี้ก็มาดึงออก filter get value ตัวนี้ map ออกมา ก็จะได้เป็นโทเค็นอยู่ในตัวแปรนี้ นี่ยาวๆนี้ ทีนี้ก็จะมาเช็คว่ามัน null ไหมอ่ะมันไม่เท่ากับ null อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่เท่ากับ null เสร็จ หรือ มันหมดอายุหรือเปล่าถูกไหม ไอตัว refresh token เนี่ยหมดอายุหรือเปล่า มันไม่ใช่ access token นะ อันนี้คือ refresh token นะคนละตัวนะ access token เราจะต้องแนบมาตรง header อันนี้เราไม่ได้แนบนะเห็นไหมนี่เราก็จะไปอ่ะทีนี้ข้ามไปแสดงว่าโทเค็นเรายังใช้งานได้อยู่ refresh token เรา มันมีอายุ 7 วัน ทีนี้มันก็จะดึง username ออกจากโทเค็นโดยใช้ฟังก์ชันนี้ นี่เราก็จะได้ username ของเรามา เอ๊แต่ username เรามันเป็นเหมานี่ทำไมมันได้ค่าพัฒนะเหมาออกมานะ แปลกๆนะอันนี้เรา Login เป็นนี่เรา Login เป็น username นี้นะ จดไว้ก่อน ผมแคปภาพไว้ก่อน เราต้องไปดูนะ มันอาจจะมีบั๊กอะไรสักอย่างไปต่อแล้วถ้าเบสผิดตัวหรือเปล่าวะ ก็ไม่น่าใช่ อ่ะ โอเค ทีนี้มันเอาไปค้น เอา username ไปค้นใน database นี่เห็นไหมได้เป็น null ออกมา นี่เป็นไง เกิดข้อผิดพลาด นี่ error นะไหมแปลกๆนะทำไมมันไปยิงแล้วมันได้ username อีกอันหนึ่งมา